สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานในที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้มีนะคะพลังงานผู้มีญาณหยั่งรู้ที่ใส่ชุดสีขาวอยากจะมาสื่อสารกับคุณมาบอกให้คุณได้รู้ได้รับสิ่งนี้สิ่งที่ท่านอยากจะบอกและปลดล็อกให้กับคุณนั่นเองมาค่ะขอนี้นี่คือพลังงานผู้มีญาณหยั่งรู้ที่ใส่ชุดสีขาวนะคะส่งสารมาถึงคุณอยากบอกให้คุณได้รับรู้ได้เข้าใจสิ่งที่คุณเจออยู่และสิ่งที่ท่านอยากจะมาบอกคุณอยากจะมาสื่อสารกับคุณท่านอาจจะเมตตาคุณก็ได้นะคะท่านถึงอยากจะมาสื่อสารกับคุณณวันนี้ค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะโอ้ my god ขอบคุณค่ะทุกคน โอ้ my god แป๊บนึงนะคะหูอื้อนี่คืออะไรคะมันปาฏิหาริย์ไหมคะเราสับไพ่แล้วและนี่คือพลังงาน ดวงจิตนะคะผู้มีญาณหยั่งรู้นะคะที่ใส่ชุดขาวมาสื่อสารกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ The Emperor ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นระดับ ซี อี โอ ก็ตาม แต่ The Emperor คือราชาผู้ยิ่งใหญ่แสงสว่างแห่งวันใหม่ของคุณเจอจรัสแล้วธุรกิจการงานของคุณกำลังจะก้าวไปสู่ยุคใหม่บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศถ้าคุณเป็นผู้หญิงและนี่คืออะไรคะขอบคุณค่ะนี่คือ The Empress นะคะนี่คือราชินีมหาราณีถ้าเปรียบเทียบก็เป็นพระแม่ธรณีพระแม่ลักษมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณกำลังจะเกิดขึ้นถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วบางคนยังไม่ได้ได้แต่งงานคุณจะเจอเนื้อคู่ที่โคตรรวยเลยค่ะบางทีคุณอาจจะได้เนื้อคู่ที่เป็นเจ้าชายจริงๆเจ้าชายจริงๆไม่ใช่เจ้าชายในฝันนะคะนะคะนี่คือคุณจะได้เจอคู่ที่เป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณแต่ถ้าคุณแต่งงานแล้วสามีของคุณก็เป็นคนที่โคตรรวยโคตรๆเลยค่ะเป็นเจ้าของธุรกิจอายุนะคะห้าสิบปีขึ้นไปหรือบางคนยังไม่ถึงห้าสิบปีแต่เป็นเจ้าของธุรกิจอาณาจักรขนาดใหญ่นั่นเองถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงโสดนะคะที่มีอายุมากแล้วลูกของคุณก็จะนำพาความสุขความยิ่งใหญ่สร้างอาณาจักรเป็นของพวกคุณนั่นเองนะคะนี่คือ The Empress และ The Emperor คุณว่ามันมหัศจรรย์ไหมคะ อยู่ดีๆนะคะ ก็ออกมาพร้อมกันหมายถึงว่าบารมีของคุณเกิดมาพร้อมกันถึงเวลาคุณจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ท่านอาจจะเมตตาสงสารคุณก็ได้ ตอนนี้เวลานี้นะคะ ถ้าคุณอยากจะมี baby คุณได้ baby แน่นอนค่ะ แล้ว baby จะนำโชคนำลาภนำความสุขมาสู่ชีวิตคุณนั่นเองต่อค่ะ และตอนนี้เวลานี้นะคะ พลังงานผู้มีญาณหยั่งรู้ในชุดสีขาว ท่านกำลังมองคุณณการกระทำของคุณณช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรคะ สายตาที่ท่านมองคุณณตอนนี้ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ my god มาดูนี่คืออะไรคะ Seven of Pentacles นะคะ นับจากนี้ท่านมองคุณท่านรักและโคตรเอ็นดูคุณมองคุณเหมือนเด็กน้อยคนหนึ่งเหมือนเทวดา คุณเห็นไหมคะ เทวดาน้อยคนหนึ่งไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ณตอนนี้เวลานี้ผู้มีญาณหยั่งรู้ที่ใส่ชุดสีขาว มองคุณเหมือนเด็ก เด็กน้อยแต่ไม่ใช่เด็กน้อยธรรมดาเป็นเด็กน้อยผู้วิเศษ และนี่คือ Seven of Pentacles ชีวิตคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณ คุณปรารถนาสิ่งใดแม้คุณจะอยู่คนเดียวแม้คุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามแต่นับตอนนี้นี่คือเลขเจ็ดโหเลขแห่งจักรวาล ทุกคนโคตรปังเลยอะโคตรดีเลยค่ะ ทุกคนนี่คือ Seven of Pentacles ท่านกำลังคุณปรารถนา อยากจะมีความสุขมีเงินเข้ามา เดี๋ยวเงินจะเข้ามาหาคุณค่ะ ไม่เงินเข้ามาหาคุณได้ไงคะเป็น The Empress The Emperor ไม่ว่าคุณจะเป็นคนลักษณะไหนก็ตามความสุขบุญบารมีของคุณเกิดขึ้นกับคุณแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ Queen of Wands นะคะ ถ้าคุณรับราชการตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณนะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่จะได้เข้าสังคมประชุมสัมมนา คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนร่าเริง คุณเป็นคนมีเสน่ห์ ช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าคุณเป็นราชการ คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูนะคะ โอกาสใหม่ๆเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าคุณเป็นลูกน้องเป็น user ธรรมดา เจ้านายอาจจะมอบหมายงานชิ้นใหญ่ให้กับคุณ แล้วงานชิ้นใหญ่นี้จะนำพาให้คุณก้าวไปสู่อีกระดับที่เป็นระดับที่ยิ่งใหญ่ โดยที่คุณไม่คิดเลยว่า โห คุณจะมาได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอ บางท่านคุณอาจจะได้ทำงานกับเจ้านายที่เป็นชาวต่างประเทศ หรือเจ้านายที่เป็นผู้หญิงที่มีลักษณะเหมือนเป็นแม่ของคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ระวัง มันถึงเวลาที่คุณมาทวง ทวงคำมั่นสัญญาทวงคืนบัลลังก์ของคุณแล้ว นี่คือ Five of Wands นะคะ ตอนนี้เวลานี้ Five of Wands แล้วยังไงล่ะคะ ในเมื่อคุณคือราชินีถือไม้เท้า ในเมื่อคุณคือ The Empress ในเมื่อคุณคือ The Emperor คุณไม่ได้เอาอารมณ์ไปลงเล่นในสนาม คุณจะเป็นคนที่จัดการแก้ไขปัญหาให้กับลูกน้องคุณ ลูกน้องคุณอาจจะมี ปากเสียงกันด้วยด้วยการเจรจาลงมติการงานอะไรก็ตามแต่ คุณจะเป็นคนที่ถอยออกมาหนึ่งก้าว จะเป็นคนที่ควบคุมสนาม คุณไม่ใช่คนที่ลงเล่นสนาม ห้าไม้เท้าแล้วยังไง ห้าไม้เท้าก็แค่ไม้จิ้มฟัน คุณเป็นผู้จัดการสนามไม่ใช่เป็นคนลงเล่นในสนาม เห็นไหมคะ ถ้าเราเจรจากันด้วยคำพูดที่ดีๆ ไม่ได้ใช้เจรจาด้วยเอาอารมณ์ไปลงเล่น เราก็จะพบเจอแต่ความสุขนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god นะคะนะ Eight Eight of Swords ตอนนี้เวลานี้ถ้าคุณเอาอารมณ์ไปเข้าร่วม แต่คุณไม่ได้เอาอารมณ์ไปเข้าร่วมหรอกค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปิดเผย ใครคิดไม่ดีกับคุณ ใครคิดไม่ซื่อกับคุณ เพราะพลังงานผู้มีญาณหยั่งรู้สีขาว คอยเคียงข้างอยู่เบื้องหลังคุณอยู่ คุณมีอำนาจมากๆนะคะ อำนาจจงใช้อำนาจให้เกิดประโยชน์ ด้วยบุญกุศลของคุณที่คุณสร้างมาตั้งแต่เก่าก่อนก็ได้นะคะ คุณอาจจะเจออุปสรรคปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาหาคุณ แต่ให้คุณเชื่อเลยว่าถ้าคุณมีสติในการแก้ไขปัญหา ปัญหานั้นมันก็แค่ขี้ตาบางๆนะคะ ที่เราตื่นเช้ามามันก็มีขี้ตาเล็กๆเท่านั้นเองค่ะนะคะ ตอนนี้เวลานี้แปดดาบนะคะ อุปสรรคปัญหาที่คุณเจออาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาในเรื่องการงานนั่นแหละค่ะ หรือว่าปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่คุณเจอ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณวางให้ลงปลงให้ได้ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ และนี่คือสิ่งที่ท่านมาบอกคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ จงรักและหวงแหนเงิน เมื่อมีเงินเข้ามาตอนนี้คุณก็มีเงินอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ให้คุณรักเงินมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อคนมีเข้ามาเข้ามายืมเงินคุณ ด้วยสถานะเป็นพี่น้อง ด้วยใช้สถานะเป็นญาติ เป็นเครือญาติหรืออะไรก็ตามแต่ คุณอย่าแสดงตัวว่าคุณมีเงิน จงแสดงตัวเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองเหมือนอะไรคะ เหมือน Four of Pentacles สี่เหรียญ แม้คุณจะมีเงินเข้าแค่ไหน คุณก็ปกปิด อย่าให้คนอื่นรู้ว่าคุณมีเงิน แต่ถ้าคุณจะนำเงินไปลงทุน บางสิ่งบางอย่างคุณก็คิดให้ทบทวนให้ถี่ถ้วนนั่นเองนะคะ สิ่งที่ตอนนี้เวลานี้คุณมีความเป็นกังวลในเรื่องการเงินของคุณอยู่นะคะ คุณรู้สึกรักเงินมากขึ้นนั่นเองไม่อยากใช้เงินต่อค่ะ ณตอนนี้เวลานี้ผู้มีพลังงานญาณหยั่งรู้ที่ใส่ชุดสีขาวมาสื่อกับคุณ ท่านอยากบอกอะไรคุณณช่วงเวลานี้ ถ้าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี้ยมันยังแก้ไขไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือปัญหานะคะ ที่เป็นปัญหามันเรื้อรังมาเนิ่นนานแล้ว ท่านอยากจะบอกอะไรก็บอกมาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือหนึ่งดาบ Ace of Swords นะคะ หนึ่งดาบคือความสำเร็จมาด้วยความพยายามนะคะ เราบอกเลยว่ากว่าจะได้ต้องบึกบั่นฟันชงเชง การลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างกว่าคุณจะประสบความสำเร็จคุณต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านคู่แข่งผ่านอุปสรรคปัญหา ท่านบอกว่าหนึ่งวัน นะคะ อุปสรรคปัญหาที่คุณจะจัดการได้ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหา ถ้าคุณอยากไปปล่อยปูหรือคุณเห็นสัตว์อะไรสัตว์หน้าเขียงปลาช่อนปลาดุกปลาไหลปลาอะไรก็ตามแต่ไปปล่อยสักหนึ่งตัว แล้วคุณจะเกิดผลหนึ่งอาทิตย์นะคะ หนึ่งวันเนี้ยเราว่ามันเร็วไป เราขอสักหนึ่งอาทิตย์ คุณจะได้เห็นความแตกต่างนะคะ จะได้ถอยออกมาหนึ่งก้าวนะคะ เพราะว่าหนึ่งวันสำหรับเราเราคิดว่ามันเร็วเกินไปแต่หนึ่งดาบมันเร็วมากค่ะ แต่กว่าจะได้หนึ่งดาบมามันก็ต้องเหนื่อย มันต้องผ่านสิบดาบ มันต้องผ่านแปดดาบ มันต้องผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว กว่าจะได้สำเร็จนั่นเองนะคะ กว่าจะเป็นที่ประจักษ์ให้คนอื่นเขายอมรับในตัวตนของคุณ อย่างคุณขึ้นตำแหน่งใหม่ๆนะคะ ด้วย ด้วยวัยวุฒิของคุณ ด้วยอายุของคุณ อายุของคุณน้อยกว่าคนอื่น คุณก็จะต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่น แสดงให้เขาเห็นศักยภาพของคุณที่แม้คุณจะอายุน้อยกว่าเขา คุณจะทำไงให้เขายอมรับในตัวของคุณ ยอมรับในตำแหน่งของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god สิบดาบนะคะ สิบดาบ แปดดาบ หนึ่งดาบ สิบดาบ แล้วคุณจะกลัวอะไรคะ ที่ผ่านมาคุณนักรบต้องมีบาดแผล นี่คือสิบดาบ นักรบต้องมีบาดแผล คุณเห็นนักรบไหนไหมคะ ไม่มีบาดแผล โอ้โห สะอาดสะอ้าน แม้แต่นายพลนายร้อย ทุกคนก็ต้องมีบาดแผลเท่านั้นนะคะ เพราะเขารู้ว่าเมื่อเกิดบาดแผลครั้งหนึ่ง เขาจะได้ประสบการณ์เรียนรู้ชีวิตของเขา แล้วเขาจะไม่กลับไปเรียนบทเรียนเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นเองนะคะ ทุกทุกบทบาททุกความเจ็บปวด มันสร้างให้คุณเติบโตในทุกๆวันนั่นเองแล้วคุณจะกลัวอะไรคะ สำหรับแม่หมอนะ ไม่เคยกลัวเลยค่ะ เพราะว่ามันผ่านจุดนั้นมาแล้วต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะกลัวอะไรคะบ่อทองคำอยู่ตรงหน้าบ่อทองคำอยู่ตรงหน้าคุณจะกลัวอะไรนี่คือบุญกุศลของคุณกำลังหนุนให้คุณได้พบแต่สิ่งความสุขที่กำลังจะเข้ามาหาคุณความเจ็บปวดที่งดงามนี้ Ace of Swords แล้วก็ Ace of Cups คุณเห็นไหมคะนี่คือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ความสุขที่จะเข้ามาหาคุณไม่เกินหนึ่งอาทิตย์บางคนถ้าคุณได้ดูคลิปนี้พลังของผู้มีญาณหยั่งรู้นะคะที่ใส่ชุดสีขาวมาสื่อสารคุณ พรุ่งนี้คุณอาจจะได้รับข่าวดีเรื่องราวดีๆก็ได้แต่บางคนอาจจะสิบวันต้องใช้ระยะเวลาเพราะมันอยู่กับคุณมาเนิ่นนานแล้วความเจ็บปวดครั้งนี้เหมือนคุณเป็นแผลคุณจะใช้ยารักษาวันเดียวมันจะหายไหมคะหรือว่าคุณเป็นโรคภัยไข้เจ็บคุณทานยาวันเดียวมันจะหายไหมคะแม้กระทั่งคุณเป็นไข้หวัดธรรมดาก็ต้องใช้ระยะเวลาหมอเขายังให้ทานยาตั้งสามวันเลยแล้วนับภาษาอะไรกับชีวิตและจิตใจสภาพจิตใจของคุณคะที่เจออุปสรรคมาเนิ่นนานและนี่คือบ่อทองคำของคุณด้วยบุญกุศลของคุณแม้จะมีเก้ากรรมนายเวร นะคะปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะคะมายึดติดกองบุญของคุณเห็นไหมนี่คือพลังงานเจ้ากรรมนายเวรที่ยึดติดกองบุญกองกุศลของคุณอยู่เขาก็พร้อมที่จะโยนถวายมอบให้คุณเขามาพึ่งบุญบารมีของคุณด้วยซ้ำและนี่คือบ่อทองคำของคุณบ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ความยิ่งใหญ่เงินทองที่กำลังจะหลั่งไหลเข้ามา กลายเป็นคนมั่งคั่งรวยอย่าลืมนะคะสิบดาบในครั้งนี้ Ten of Swords ในครั้งนี้คือความยิ่งใหญ่ในอนาคตนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god มันจบแล้วค่ะนะคะ The Death นะคะ The Death สิบสามนะคะแปดแล้วก็สิบสามมันจบอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบภายในวันที่สิบสามค่ำคืนแห่งวันพระ นะคะค่ำคืนแห่งวันพระคุณเห็นนกฮูกไหมคะคุณเห็นนกฮูกไหมนี่คือค่ำคืนแห่งวันพระดวงชะตาของคุณจะปรับเปลี่ยนไปจากร้ายกลายเป็นดีเพราะนี่คือผู้มีญาณหยั่งรู้มาสื่อให้คุณได้รับรู้ก่อนตั้งแต่วันนี้พอวันที่สิบสามถ้าคุณไปทำบุญกุศลอะไรได้แผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะแล้วเราบอกเลยว่าคุณไปปล่อยสัตว์อะไรก็ตามแต่แล้วก็ทำบุญให้กับสัมภเวสีถ้าคุณไม่อยากทำความสะอาดห้องน้ำพระ คุณก็ซื้อเครื่องกระจัดทำความสะอาดนั่นแหละค่ะไปถวายซะนะคะแล้วชีวิตของคุณจะพบแต่ความสุขความเจริญเพราะนี่คือผู้มีญาณหยั่งรู้ในชุดสีขาวมาสื่อสารกับคุณโดยตรงนั่นเองเพราะท่านเมตตาและเอ็นดูคุณนั่นเองค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นับจากนี้การงานของคุณนี่แหละค่ะ เราถึงบอกว่า สิบ ดาบเหรอคะ สิบ ดาบหมายถึงว่าคุณได้เจอปัญหาอุปสรรค มันท้าทายคุณ มันทำให้คุณนะคะ ได้เรียนรู้ได้เข้าใจทุกบาดแผล มันคือรอยบาดแผลที่สร้างประวัติศาสตร์ให้ชีวิตคุณ บาดแผลครั้งนี้จริงไหมคะ ถ้าเมื่อไหร่คุณเจออุปสรรคปัญหา คุณได้จะได้จำบทเรียนนั้นไว้ตลอดชีวิต และนี่คือ แล้วนี่คือ แปด เหรียญ Eight of Pentacles นั่นเองนะคะ คุณจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามา เงินนี้มาจากการงาน เงินนี้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงความพยายามของคุณ แล้วมาด้วยน้ำพักน้ำน้ำแรงของคุณยังไม่พอนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของคุณด้วยอีกต่างหากนะคะ จะเป็นครูครูบาอาจารย์ เพราะความสามารถของคุณ คุณรวยเพราะความสามารถ คุณรวยเพราะทักษะวิชาชีพที่คุณฝึกฝนมาเนิ่นนาน เหมือนคุณฝึกฝนเรียนรู้การจับเงิน การออมเงินโดยที่คุณปิดตา ปิดตาเพื่อจะได้รู้อันไหนเงินอันไหนดอกไม้นั่นเองนะคะ เห็นไหม และนี่คือ Eight of Pentacles แปดเหรียญนั่นเองนะคะ เงินเก็บเงินออม เงินมาจากเงินเดือน บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วได้ปรับเงินเดือนขึ้น ขึ้นตามตำแหน่งหน้าที่ของคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คือชีวิตของคุณค่ะ ครอบครัวของคุณ คุณอย่าเป็นกังวลไปเลยค่ะนะคะ พลังงานผู้มีญาณหยั่งรู้ชั้นสูงนี้ ท่านคอยคุ้มครองคุณตลอดเวลา เมื่อคุณเจอปัญหาแบบหนักหน่วง ท่านถึงจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ และนี่ก็ถึงเวลาที่ท่านจะมาช่วยเหลือคุณแล้ว เพราะท่านเมตตาคุณมากๆ และเราบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านของคุณ อยู่คอนโด หรืออยู่บ้านเช่า ผู้มีญาณหยั่งรู้ที่ใส่ชุดสีขาวในครั้งนี้ ท่านมองเห็นคุณ ท่านอยู่กับคุณตลอดเวลา ด้วยเนื้อนาบุญที่ผูกพันกันมา คุณอาจจะเป็นลูกศิษย์ของท่านก็ได้นะคะ ในอดีตชาติปางก่อน แม้ว่าคุณจะไม่รู้จักท่านว่าท่านเป็นใคร แต่ให้รู้เลยว่าท่านคุ้มครองคุณ ท่านจะมาช่วยเหลือคุณก็ต่อเมื่อบุญของคุณถึงเท่านั้น เมื่อคุณได้เจอคลิปนี้ บุญของคุณได้สื่อถึงท่าน และท่านก็ลงมาช่วยคุณอย่างเต็มใจ ท่านอยู่กับคุณตลอดเวลา แม้ว่าคุณจะไม่รู้จักท่าน ก็ดีแล้วที่คุณไม่รู้จักท่าน ให้คุณไม่รู้จักแบบนี้ตลอดไป แต่ด้วยบุญกุศลเนื้อนาบุญ คุณกับท่านนะคะ ที่สั่งสมกันมาจากอดีตชาติปางก่อน ท่านเมตตาคุณมากเหลือเกินณช่วงเวลานี้ บ้านของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง และเป็นบ้านที่มีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตธุรกิจการงานของคุณก็จะพบแต่ความสุขนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god พลังงานลบๆ พลังงานที่ไม่ดีในจิตใจคุณนะคะ ไม่ใช่พลังงานเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรนะคะ แต่เป็นพลังงานที่แอบซ่อนเร้นในร่างคุณนั่นแหละค่ะ กำลังจะเดินออกไปจากชีวิตคุณด้วยบุญกุศลของคุณอย่างใหญ่ยิ่งนี่แหละค่ะ ส่งให้เขาตลอดพลังงานที่อยู่ข้างๆคุณกำลังจะเดินออกไปจากคุณ หากคุณหมดจาก passion บางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณหมดจาก passion เรื่องอะไรก็ตามแต่เพราะมันขึ้น Ace of Cup นะคะ การที่คุณหมด passion ในเรื่องการงานการเงินคุณก็จะได้ออกมาจากพลังงานที่ drop ๆนั้นนั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะนะคะ King of Wands นะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณถ้าคุณเป็นผู้ชาย Oh my god ขอบคุณค่ะ ความสุขที่คุณจะได้มาแม้สิ่งไม่ดีจะเข้ามาหาคุณ King of Wands ราชาถือไม้เท้า คุณเป็นคนที่ เก่งมีความสามารถมีวิสัยทัศน์ที่ดี เป็นเจ้านายที่ดี เป็นหัวหน้าที่ดีนะคะ ลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสามารถด้วยตัวของคุณเองก่อนที่คุณจะกระจายงาน คุณจะมีการลองผิดลองถูกและก็ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นอยู่เสมอ แม้ว่าคนคนนั้นจะเข้ามาหวังดีไม่หวังดีประสงค์ร้ายกับคุณก็ตามแต่คุณก็รู้ แต่คุณก็ให้อภัย ให้อภัยครั้งนี้ คุณให้อภัยแบบมีเล่ห์เหลี่ยม ไม่ใช่ให้อภัยแล้วให้อภัยเลยนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็ดูพฤติกรรมเขาไป นี่คือพลังงานนะคะ บางคนที่เข้ามาหาคุณมาเพื่อปองร้ายคุณ แต่เขาก็ไม่สามารถปองร้ายคุณได้หรอกค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่ตอนนี้เวลานี้คุณทันเหลี่ยมคนแล้วนะคะ คุณเข้าใจว่าใครเข้ามาหาคุณแบบไหน คุณใช้จิตวิทยาในการนะคะ ดูคนเป็นแล้วนั่นเองนะคะ ราชา ถือไม้เท้า แม้ว่าอายุคุณคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยอายุยังน้อยแล้วนะคะ คนที่มีอายุมากกว่าคุณเขาก็อาจจะดูถูกความสามารถของคุณ คุณทำให้เขาได้รู้ได้เห็นว่าศักยภาพของคุณมันเหนือล้นกว่าอายุของคุณนั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้เขาก็เห็นนะคะ ความสามารถของคุณแล้วต่อค่ะ Oh my god Three of Wands นะคะ บางท่านอาจจะมีธุรกิจที่สาม โอกาสทางใหม่ๆนะคะ นี่คือโอกาสที่สามของคุณ บางคนอาจจะมีเบบีนะคะ เราบอกเลยว่าคุณจะมีเบบีแน่นอนค่ะ ถ้าได้แต่งงาน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ เพราะมันขึ้น The Empress และนะคะ นี่คือ Three of Wands ธุรกิจการงานใหม่ๆ คุณจะได้เจอความสวยงามในชีวิตอีกครั้ง ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณจะได้เจอเนื้อคู่ เนื้อคู่ที่แท้จริงที่หากันจนเจอ แต่ถ้าคนมีคู่ชีวิตครอบครัวของคุณ ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวเล็ก สิ่งที่คุณเจอปัญหา คุณจะหา ทางออกในปัญหานั้น ท่านที่มีญาณนะคะ หยั่งรู้ที่ใส่ชุดสีขาวนี้แหละค่ะ มาชี้ทางออกให้กับคุณเห็นไหมคะ คุณเห็นไหมคะ ท่านอาจจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม ท่านจะมาชี้ทางออกให้กับคุณในวันที่พฤหัสที่ สิบสาม นี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณพร้อมหรือยังคะนะคะ ดวงชะตาของคุณเปิดนานแล้วนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god นับจากนี้โอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จใหม่ๆ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณมีความพยายามอยู่แล้วค่ะ ถ้าตอนนี้เวลานี้ถ้าคุณเป็นคุณแม่นะคะ ที่มีลูกอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป คุณก็มีความเป็นกังวลในเรื่องลูกของคุณ คุณไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ เพราะเขานะคะกำลังจะก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่เหมือนคุณพ่อเหมือนคุณแม่เขา เขามีคุณพ่อเขามีคุณแม่เป็นไอดอลนั่นเองนะคะ นี่คือ Page of Swords แต่ถ้าคุณยังไม่มีลูกเป็นคนโสด ความพยายามของคุณ คุณมีความพยายาม มีความทะเยอทะยาน ความทะเยอทะยานของคุณนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมาก แต่จงใช้ความทะเยอทะยาน ความพยายามมานะของคุณนี้อย่างระมัดระวังนั่นเอง คุณอาจจะเป็นคนใจร้อนนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่มีอายุ ยี่สิบ ปี ไม่ถึง สี่สิบ ปี ด้วยอารมณ์ของคุณ คุณอาจจะอยากประสบความสำเร็จเร็วๆ บางทีก็ลืมข้อผิดพลาดของตัวเองนั่นเองต่อค่ะโอ้ my god ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้าคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โยกย้าย ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเดิม ได้โยกย้ายสถานที่ทำงานค่ะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โยกย้ายไปอีกสาขาหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานในรูปแบบธุรกิจหรือรูปแบบนะคะ ขององค์กรราชการก็ตามแต่ แต่การเดินทางครั้งนี้ รับตำแหน่งครั้งนี้ คุณจะมีนะคะ เพื่อนร่วมทางไปด้วยเสมอ และลูกน้องบริวาร ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจของคุณจะมีการขยับขยายสาขา การขยับสาขาสาขาครั้งนี้ คุณอาจจะมอบหมายงานให้ลูกน้องที่คุณไว้ใจสุด ให้เขาได้รับภาระหน้าที่นี้ นั่นเอง คุณได้แบ่งคนให้ถูกกับงานเรียบร้อยแล้ว บางท่านอาจจะได้เดินทางไปศึกษาดูงานต่างประเทศนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน่วยงานนั้นๆ โอ้โห โคตรดีเลยค่ะ เราบอกเลยว่านะคะ พลังงานนะคะ ของผู้มีญาณหยั่งรู้ที่ใส่ชุดสีขาวมาถือมาสื่อกับคนนี้ ท่านเมตตาคุณมากๆ ณ ค่ำคืนนี้ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะบางคนได้เดินทางไปต่างประเทศ บางคนอยู่ต่างประเทศแล้ว Chariot นะคะ คุณเป็นคนหนุ่มที่มีไฟแรง คนหนุ่มที่มีความมุ่งมั่น มีความทะเยอทะยาน บาดแผลทุกบาดแผลของคุณ มันมีราคา มันเหมาะสม มันมี value สำหรับบาดแผลที่คุณได้เจอมา และ value ของคุณ มันมีค่ามหาศาลเป็นร้อยล้าน เป็นพันล้าน นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Chariot ธงของคุณเป้าหมายของคุณ ท่านมาบอกว่าเป้าหมายของคุณเอาแค่เดือนธันวาคมนี้ คุณฟันธงในเป้าหมายของคุณหรือยังว่าต้องการอะไรในเดือนธันวาคมนี้ อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างประสบความสำเร็จอะไรในเดือนธันวานี้ ให้คุณโฟกัสที่จุดนั้น เพราะตอนนี้เวลานี้พลังงานคุณเห็นคลื่นพลังงานแม่เหล็กต่างๆ ที่ส่งมาหาคุณ ที่พลังงานผู้มีญาณหยั่งรู้ที่ใส่ชุดสีขาวส่งตรงมาถึงคุณไหมคะ ไม่มีอะไรต้านพลังงานของคุณที่ผู้มีญาณหยั่งรู้ที่ใส่ชุดสีขาวนี้ส่งมาหาคุณและมอบให้คุณนะคะ ณ ช่วงเวลานี้ได้ภายในเดือนสองเดือนนี้ ให้คุณโฟกัสที่เป้าหมายแล้วก็รีบทำคุณเห็นแสงสีรุ้งเปล่งประกายนะคะ ใน Chariot ไหมคะ นี่คือพลังงานของผู้มีญาณหยั่งรู้ส่งให้คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณได้ปรับเงินเดือนได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้รับโอกาสใหม่ๆ นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ สิ่งไหนไม่ดีจะมลายหายสิ้น อะไรที่ไม่ดีอยู่ในตัวคุณ หรือนะคะ สิ่งที่ไม่ดีมารบกวนคุณนะคะ เขาอาจจะมาอาศัยพึ่งใบบุญของคุณก็ตาม พลังงานนั้นจะถูกเผาไหม้โดยสิ้นเชิง พลังงานที่ไม่ดีจะหลุดออกไปจากชีวิตคุณ แล้วสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาชีวิตคุณ คุณจะได้งานหนึ่งงานสอง ไม่ใช่งานหนึ่งค่ะ งานหนึ่งเนี่ยคุณประสบความสำเร็จอยู่แล้ว คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆในเรื่องงานที่สอง งานที่สองเป็นงานที่คุณชอบและงานท้าทาย และงานที่สามด้วยนั่นเอง บางคนอาจจะเป็นธุรกิจที่สาม ไม่ใช่ธุรกิจแรก ไม่ใช่ธุรกิจที่สอง แต่จะเป็นงานใหม่ๆ และโอกาสใหม่ๆ พลังงานนี้คุณโคตรมีบารมี ถ้าใครเจอคลิปนี้นะ เราบอกเลยว่า โคตร the best ต่อค่ะ โอ้ my god สองสอง นะคะ คุณยังมีความลังเลในเรื่องการงาน ความไม่มั่นใจอยู่ในวันที่ สิบสาม ให้มันเป็นคำตอบในชีวิตคุณ ความไม่มั่นใจในเรื่องความกังวลในตัวของตัวเอง ถ้าคุณอยากให้ตัวเองประสบความสำเร็จ จงกอดรัดตัวเอง และเพราะว่าขนาดคุณยังไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วพลังงานผู้มีญาณหยั่งรู้ที่มาสื่อสารกับคุณแผ่ซ่านทั่วนะคะ The Chariot คุณเห็นแสง Chariot ส่งถึงคุณไหมคะ นี่แหละค่ะ กำลังส่งให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิตคุณ คุณยังไม่ยอมรับ นะคะ ในชีวิตคุณสร้างความเข้มแข็งให้กับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เราบอกเลยว่าไม่มีอะไรต้านอำนาจของคุณได้ต่อค่ะ The Moon คืนนี้นะคะ ท่านมาสื่อกับคุณแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณมีความกังวล แม้ว่าค่ำคืนนี้คุณยังมีความเป็นกังวล ความไม่มั่นใจในเรื่องบางสิ่งบางอย่างอยู่ เราไม่รู้นะคะว่าคุณไม่มีความมั่นใจในเรื่องอะไรกำลังตัดสินใจเรื่องการสื่อสารบางสิ่งบางอย่างอยู่ ให้คุณสบายใจได้ค่ะ แม้ว่า The Moon นะคะเป็นคืนข้างแรมก็ตามแต่นะคะ แต่ท้องฟ้าพระจันทร์แม้จะพระจันทร์ไม่เต็มดวง แต่ยังมีแสงสว่างในพระจันทร์นำทางให้กับคุณอยู่นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ เรื่องความรักหรือเปล่าคะนะคะ ถ้าคนบางท่านนะคะ มีเรื่องกังวลในความรักนะคะ บางคนไขว่คว้าอยากจะมีรักแท้นะคะ The Lover นะคะ The Lover ก็คือความรัก หมายถึงว่าบางท่านอาจจะมีความสงสัยว่าเราจะเจอคนที่ใช่หรอ เราจะเจอเจ้าชายเจ้าหญิงขนาดนี้หรอ บุญบารมีทุกคนสามารถมีบุญบารมีได้เท่ากัน แล้วนี่คือความสำเร็จความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยมาถึงคุณแล้ว ไม่รู้จะรวยขนาดไหนนะคะ เพราะขึ้น The Emperor และ The Empress นั่นเองนะคะ วันนี้ความสุขที่คุณจะได้รับเงินทองอุปสรรคปัญหา ไม่มีอุปสรรคปัญหาในชีวิตคุณบางคนเราบอกเลยว่า The Lover คุณจะเจอคนที่ใช่ แต่ถ้าคนที่มีคู่แล้วนะคะ ชีวิตของคุณ ครอบครัวของคุณที่คุณมีความเป็นกังวลก็เรื่องในครอบครัว คนในครอบครัวของคุณก็จะกลับมามีความสุขอีกครั้งแน่นอนค่ะ เพราะมันขึ้น The Lover นั่นเองนะคะ The Emperor บารมีของคุณมาเต็มสักขนาดนี้นะคะ นี่คือพลังงานผู้มีญาณหยั่งรู้นะคะ ที่ใส่ชุดสีขาวมาสื่อกับคุณ เพราะท่านเมตตาคุณนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ